กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบอีกแล้วนะครับ ได้มาอ่านหนังสือนะครับวารสารอยู่ในบุญให้ทุกท่านได้ฟังอีกครั้งนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ เรื่องวิธีการลิขิตชีวิต หากเราต้องการมีความสุข ต้องการมองความเป็นจริงของชีวิต ให้ออกว่าเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต แต่ละเหตุการณ์นั้นล้วนแล้วแต่เป็นภาพมาจากการกระทำในอดีตของเราทั้งสิ้น เรื่องบางเรื่องดูเหมือนช่างไม่ยุติธรรมกับเราเลยจนบ่อยครั้ง ต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมเรื่องราวร้ายๆเช่นนี้ จึงต้องมาเกิดขึ้นกับเรา ดูเหมือนไม่สมกับเหตุในปัจจุบัน แต่ถ้าสาวให้ลึกจะพบว่า สิ่งที่สมทิ้งเป็นสิ่งที่สมกับกรรมในอดีต ที่เราเป็นผู้กระทำไว้เองทั้งหมด ดังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านตรัสไว้ว่าไม่มีสิ่งใดที่เป็นเรื่องบังเอิญ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราล้วนเกิดจากการกระทำในอดีต และปัจจุบันของเราเองทั้งสิ้น แต่อย่างไรก็ตาม หากเรายังมีลมหายใจนั่นหมายถึง การที่เรายังมีโอกาสแก้ตัว เพราะผลจากการกระทำในปัจจุบันอีกเช่นกัน ก็จะกลายเป็นภาพของเราในอนาคต ในภพชาติเบื้องหน้า หากเราต้องการให้ชีวิตของเราดี ต้องการให้ชีวิตเราสมบูรณ์มากแค่ไหน เราก็ต้องสร้างเหตุแห่งการได้มาในสิ่งนั้นมากแค่นั้น ซึ่งจะเห็นว่าเราสามารถลิขิตชีวิตตัวเองได้ และเมื่อได้ศึกษาให้เข้าใจความเป็นจริงของชีวิตอย่างนี้แล้ว เราจะต้องประกอบเหตุให้กับเราเองใหม่ ต้องสำรวจดูว่า การประกอบเหตุในอดีต การทำความผิดพลาดอย่างไร จากสภาพที่ต้องเจอต้องประสบ ภาวะทุกข์ร้อนใจในชาตินี้ และอะไรที่เป็นการกระทำที่ไม่ดีที่จะเป็นเหตุต้องทำให้เราไปเสวยวิบากใหม่ที่เลวร้ายยิ่งกว่านี้ หากเรารู้แล้วเราต้องรีบปรับปรุงเลิกทำดูเหมือนยากในตอนต้น แต่มันก็ยากพอสู้ หากเราสู้สิ่งนั้นก็ไม่ยาก เมื่อรู้แล้ว เข้าใจอย่างนี้ให้เราลิขิตชีวิตของตัวเองใหม่ มุ่งทำความดีอย่างยิ่งยวด บกพร่องตรงไหนให้รีบทำรีบแก้ให้ได้ ในขณะที่เรามีสิทธิ์ใช้ลมหายใจนั้นอยู่ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไปใช้วิบากอันยาวนาน และบันดาลให้เราเจอแต่สิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิต สมกับที่ได้เกิดมาเพื่อปรับปรุงแก้ไขตนเอง เกิดมาสร้างบารมีไปสู่ที่สุดแห่งธรรม สำหรับวันนี้กราบลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ